อ้ว
ตีอวตารต่อ
หัวอีกทีหนึ่ง หนึ่งสองสามดีว่า
บัณฑิต
อยู่ห้องนู้นเหรอ
อืม
อยู่ฝั่งซ้าย
ตรงโต๊ะแถวโต๊ะอะ
เฮ้ยฝั่งขวาก็มีตัวดำมาโดนแล้วไม่รู้
ต่อกด100 นัดจนหมด
เนี่ยตรงนี้
reload reload reload
Don't hurt the hostage แล้วกู Why Why
โอ้โห
Why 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 Wow. Oh no. I don't know the hostage. Why?
อ๋ออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ โอ้ยอยู่ตรงนี้อ้าวชิบหายแล้ว
ยิงอัดเลยยิงอัดเลยมันเข้าตั้ง
พี่ตายพี่ตาย สองตัวอยู่ตรงนี้หมดเลย ตรงฉัน
เออ อ้อมมันอ้อมวิ่งอ้อม
ไปเร็วไปเร็วใกล้นิดเดียว ตาย
ซ้าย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 
โคตรเสียวพี่ต่อโคตรเสียวอ่ะ
หัวโคตรเสียว หัวโคตรเสียวทั้งเสียวทั้งเสียว
โคตรลุ้นอ่ะ โหเชี่ยวหลังเลย
โอ้โหเฮียตะเกียบกูโดนไปหนึ่งแล้วนัดเลย
เชี่ยวตัวมันมีคนไรอ่ะ โคตรเสียวเลย
ไอตัวที่ตามมามันคือใครอ่ะ
ไม่รู้ชื่อ
ตัวอย่างไว ในห้องนี้นะ
ผมหน้า สวยอยู่นะ
เฮ้ยไอ้เชี่ยมันอยู่ตรงไหนวะ
ลูซี่ น้องน้องมาเร็ว
ไปพาต้องหนีไป
อ๋ออยู่ในห้อง มันเชื่อมห้องเหรอ
มันเชื่อมห้องมันเจาะไว้เล็กๆเอ้ย
โอ้ไอเนี่ยโคตรน่ารำคาญอ่ะ
ดูนิดนึง
แล้วดูยิงยิงปรึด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 ยิงเข้าตาเลย
เฮ้ยเร็วเข้าตากรรมการ
ไปไหนแล้ว
เอาไปไหนอ่ะเอา
ไปไหน
ไม่ใช่อยู่ในห้องนั้น
เออไปไหนวะ
อยู่ในไหนอยู่ไหน
อยู่ในห้องอยู่ในไอห้องนั่นแหละเออ
ในห้องเนี้ย
โดนยิงกระบาลเลย
มันปล่อยของปลอม
เนี่ย
ของ
มาแต่
ห้องขวา
ปลอมของปลอมอยู่ใน
ยิงก็
พี่ต่ออยู่ซ้ายพี่อยู่ซ้ายพี่
ห้องพี่ต่อระวัง
พี่ต่ออยู่วอลแบงค์ดิพี่ต่อวอลแบงค์กำแพง
เฮียไม่เอาไม่ถอยกันแล้ว ไม่มีไม่มี
น่ะวอลแบงค์กำแพงนะกำแพง
วอลแบงค์
เออมันอยู่แถวนั้นแหละ
เห็นละเห็นละ
ตรงไหนบ้าง
จะยิงโดนไหมเนี่ยวันนี้
เฮียนี่ก็ ขวางลูกตากูจังเว้ย นี่อย่าเพิ่งไปไกลนะ อยู่ด้วยกันก่อน
เดี๋ยวหน้า ทางแล้วอะ ออกมาละออกมาละ
นี่อยู่นี่อยู่นี่
เข้าไปแล้วพี่ต่อ
โอ้ยเฮียมันตายอื้อหือ
นี
โอ้ย
เฮ้
่
อ่ะ
ย
ทำเป็นตัวปลอมไม่ได้
เดี๋ยวมันทำเป็นตัวปลอมนะ การวางกระสุนแบบชิวๆนี่มันคืออะไรกันอ้าวแล้วทำไมกูมาเป็นตรงนี้ล่ะอ้าวเฮ้ย อ๋อตะกี้
เฮ้ย
support
เฮ้ย
ยิงไปสองตัวยิงไปสองตัว
ขึ้นที่หนึ่ง
เออสาย support บอกแล้ว
มีสายโทรเกม
ไป โทรบ่อยไหม
มีสายเทค
โทรบ่อยมากอะ